สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับผม วันนี้นะครับอยู่กับ Mercedes-Benz Vito นะครับ เครื่อง สองพันสอง ดีเซลนะฮะ ปี สองพันหนึ่ง ครับผม เรามาชมบอดี้กันก่อนเลยครับ ครับก็สำหรับคันนี้นะครับ บอดี้สวยนะครับ รถไม่มีชนหนักมาก่อนนะครับ แล้วก็รองเท้านะฮะ ถูกเปลี่ยนใหม่เป็นขอบ สิบแปด ครับผม ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ไม่มีแตกหักเลยฮะ ถึงแม้จะเป็นรถที่เขาปีเก่าแล้วนะครับ แต่เราก็ให้ความสำคัญและก็ให้ความใส่ใจให้ความดูแลเขาดุจเหมือนรถราคาแพงๆนะฮะ เต็นท์เราดูแลรถตั้งแต่ราคาหมื่นกว่าบาทจนถึงล้านกว่าบาทดูแลให้ดีที่สุดนะครับผม คันนี้ช่วงล่างทำเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องอะไรเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะ โดยเฉพาะผมอยากจะบอกว่าเครื่องดีเซลเนี่ยตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับผม ก็คันนี้ก็เป็นเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลด้วยครับ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ รถคันนี้นั่งได้ เจ็ด ที่นั่งนะฮะ แล้วข้างหลังเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนเบาะ วี ไอ พี ด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมตอนนี้เลยครับ ก็ปกติเราจะโชว์ด้านหน้าก่อน แต่ว่ารอบนี้ผมจะพามาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ อันนี้ทำเป็นเบาะทรงแบบ วี ไอ พี ครับ นั่งสบายมาก แล้วก็พื้นปูด้วยพรมกระดุมนะครับ ที่ทางเราเป็นคนตัดให้นะฮะ สั่งทางร้านตัดให้เองนะครับ เราเก็บความสะอาดแล้วก็จัดการทำจุดต่างๆที่ดูไม่ดีนะครับ ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานคุณลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งปวดหัวเก็บงานไปตามร้านต่างๆ เราเก็บให้เองเลยฮะ บางคนเห็นเบาะเขาอาจจะดูแบบเฮ้ยทำไมเบาะดูธรรมดาดูไม่สวย แต่เกิดได้ลองนั่งเนี่ยจะติดใจเลยมันนั่งสบายมาก เพราะว่าน้องนุชเนี่ยได้ผ่านการนั่งคันนี้มาแล้วเมื่อกี้นี้เองนะนุชเป็นไงบ้าง สบายดีฮะนุชครับก็ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรถปี สองพันหนึ่ง แต่ว่าเขาเนี่ยยังมีความสบายยังมีความนุ่มนวลอยู่นะฮะ ก็อยากให้คนที่มาลองเนี่ยอย่าลองขับอย่างเดียวให้ลองนั่งด้วยนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะแบบเฮ้ยมีคนขับให้หรือเปล่าซื้อคันนี้ไปนะฮะ ก็มาลองได้ทั้งสองอย่างครับ เดี๋ยวเราจะมีคนขับให้เองครับ แล้วก็สำหรับด้านหลังนะฮะ ก็มีเบาะอีกสามตัวนะฮะ เบาะอีกสามตัวก็นั่งสบายไม่แพ้กันนะครับ นะฮะ แล้วก็เบาะไม่มีขาดเลยนะ เบาะไม่มีขาด เบาะดูสะอาดสะอ้านนะครับ สำหรับใครที่อันนี้คือผมพูดเพราะว่าลูกค้าบางคนเขาเขาบอกว่า เออผมอะเอาไปไม่ได้เอาไปนั่งกันหรอกครับ จะโละเบาะออกทั้งหมดเพื่อไปขนของ อันนี้ก็ได้นะครับ เบาะถอดได้สบายครับ ถอด ถอดได้ง่ายนะฮะ ไม่ลำบากนะครับ เดี๋ยวผมกับ เออพี่ๆที่เต็นท์จะบอกวิธีถอดให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่จะไม่เอาเบาะไว้นะฮะ โอเค แล้วก็มีแอร์หลังอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านนี้นี่เป็นแอร์หลังตรงนี้ แล้วก็สามารถเปิดได้อีกด้านหนึ่งด้วย นะครับ เปิดได้อีกด้านหนึ่งด้วยครับ ก็อย่างที่บอกครับ เครื่องดีเซลก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะฮะ คันนี้ก็ขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายไม่มีปัญหาเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนกังวลกันก็คือ ประกันเครื่องเกียร์เนี่ยเป็นยังไงของที่นี่ของเราก็ เออหลายๆที่เขาอาจจะมีประกันเครื่องเกียร์ หนึ่งปีสองปีอะไรประมาณนี้ แต่ของเรา เราดันดันมีช่างที่เขาแบบดูแลให้ที่เต็นท์เราครับ เราก็เลยคิดโปรโมชั่นอย่างที่เคยบอกไป แต่จะย้ำอีกที เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเครื่องเกียร์มีปัญหาเนี่ยเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยครับ จนกว่าลูกค้าจะขายรถให้ที่อื่น ก็คือถ้ามีปัญหาตอนไหนก็โทรเข้ามาได้ครับ เรามีทั้งบริการข้างนอกแล้วก็บริการในอู่นะฮะ ไม่เสียค่าแรงด้วยครับ เพียงแค่ซื้ออะไหล่มาให้เรานะครับ นะฮะโอเค เราไปดูด้านหน้ากันต่อเลย ปกติแผงประตูประตูจะแตกหักนะ แต่ว่า ด้านนี้สะอาดสะอ้านมากครับ เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็กครับ พวงมาลัยยังดูใหม่อยู่นะครับ เบาะทั้งคู่นะฮะ ทั้งสองด้านดูใหม่หมดเลยครับ แล้วก็อีกอย่างนึงที่อยากจะให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น แหลกหลังคาครับ นะฮะ สำหรับใครที่จะเอาไปใส่จักรยานนะฮะ สามารถใส่ได้โดยที่ไม่ต้องถอดเบาะออกนะครับ นะฮะ โอเคก็ต่อไปไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ครับ ตัวเครื่องดูเล็กน้อยมากนะครับ กับเครื่องขนาด สองจุดสอง นะครับ ดีเซลนะฮะ นี่คือสภาพด้านหน้านะครับ โดยที่เรายังไม่ได้ลงน้ำยาให้เหมือนเดิมนะครับ ก็เราจะ ขัดทำความสะอาดใช้น้ำเปล่าขัดก่อน หลังจากลูกค้าซื้อไปเสร็จเราก็จะถามว่าอยากจะให้ลงให้ไหม ถ้าลูกค้าอยากให้ลงเราก็ยินดีลงให้นะครับ ไฟหน้านะฮะ ไฟหน้า ดูดีครับผม แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยครับ ไม่มีแตกครับ โอเค ครับสำหรับคันนี้นะฮะ ราคาอยู่เพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท หกสิบ งวดเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะผ่อน สี่สิบแปด งวดก็ได้นะครับ ก็บอกทางเราได้หรือว่า สามสิบหก งวดก็ได้ครับ แต่ว่า ผ่อนได้มากที่สุดตอนนี้ก็คือ หกสิบ งวดนะครับ เพราะว่าอยู่กับปีรถของเขาครับ แล้วก็สำหรับเราเนี่ย เรามีไฟแนนซ์รองรับทุกไฟแนนซ์เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจัด เฮ้ย จัดไฟแนนซ์นี้ไม่ได้ จัด จะมีอีกที่รองรับไหม เรามีรองรับให้ทุกคนนะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้ก็เหมือนเดิมครับ สมมุติมีปัญหาอะไรสามารถเข้ามาหาเราได้นะครับ ไม่มีวันหมดอายุจนกว่าท่านจะขายรถให้ที่อื่นนะครับ อยากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็มาได้ อยากปรึกษาเรื่องอะไรก็มาได้นะฮะ หรือว่าหาอะไรตัวไหนหาเองหาไม่ได้นะครับ แต่ว่าติดที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ก็แค่โทรศัพท์มาบอกทางเราครับ เราจะจัดส่งสินค้าไปให้พร้อมใบเสร็จนะครับ หรือว่าใครสะดวกลงมาก็ยินดีครับ เดี๋ยวเราจะดูแลให้เองนะฮะ แล้วก็สุดท้ายครับ เอ่อ ทางดีพรรณรัตน์เนี่ยเป็นเต็นท์รถขายรถทุกคันครับ ลูกค้าไม่ว่าคุณจะมาดูรถ ราคาขนาดไหนเนี่ย คุณสามารถดูได้ทุกคันเลยนะฮะ เปิดดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ แล้วก็อยากลองก็บอกเซลล์เราครับ เดี๋ยวเราจะพาไปลองนะฮะ เราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะฮะ ไม่มีวันหยุดนะครับ มาเจอกันได้เลยครับ ไม่ต้องเกรงใจนะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ